สนับสนุนโดยบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
ช่วงสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมกับ Business Talk ค่ะ ร่วมยังอยู่พูดคุยกับคุณบุญชัยโชควัฒนานะคะ ประธานกรรมการบริษัทเครือสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะคะ การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก สอง ปีข้างหน้านะคะทำให้หลายบริษัทต้องมีการปรับตัวแน่นอนนะคะ รวมไปถึงสหพัฒนพิบูลด้วย คงต้องถามคุณบุญชัยต่อนะคะว่า ยุทธศาสตร์สำคัญของสหพัฒน์ในการรับมือในการขยายธุรกิจกับ เอ อี ซี นี่เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเราก็รู้ตัวมาตั้งนานแล้วนะฮะว่าเราเนี่ยค่อนข้างเป็น
ค่ะ
domestic นะเรามีธุรกิจที่ออกไปนอกประเทศน้อยมาก
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่มี เอ อี ซี เกิดมาเนี่ยนะจะเกิดขึ้นในในในปีห้าแปดเนี่ยนะเราคงจะเฉยๆอยู่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยตื่นเต้นเท่าไหร่ คิดจะทำแล้วก็ไม่ทำคิดจะทำแล้วก็ไม่ทำนะแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมี เอ อี ซี นะฮะ เราก็คงต้อง รีบเร่งนิดนึงนะครับ แต่ของพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเมื่อเร่งแล้วจะจะสำเร็จเสมอไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าการจะไปทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยนะมันมันก็ต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจ สิ่งแวดล้อมตรงนั้นให้ได้
อืม
นะครับ ซึ่งเราก็ ตั้งเป้าหมาย เอาไว้ มากกว่าเก่าเยอะแต่ก็ไม่
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่มากอยู่ คือพูดง่ายๆคือเราไปเราจะต้องไปชิมลางอย่างรวดเร็วแล้วนะที่ผ่านมาเราก็ ไปเปิด distribution company เล็กๆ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 ไปตั้งโรงงานในใน ในพม่าในเขมรเล็กๆนะแต่ว่าวันนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ละวันนี้ต้องต้องเร็วกว่าที่เคยเป็นนะครับ
เร็วแล้วก็ต้องใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะ
คือผมผมผมไม่
ตัวไซส์ธุรกิจ
ผมไม่เน้นสินค้าของสหพัฒน์เนี่ยนะฮะมันต้องดูจากตลาด
ครับ
ค่ะ
ถ้าสินค้าเราไปทำตรงนั้นเราจะไปขายใคร ตลาดนั้นใหญ่ก็ต้องลงทุนเยอะ
ครับ
ถ้าตลาดนั้นเล็กเราก็ต้องลงทุนน้อย อย่าทำใหญ่แล้วก็แล้วก็ สุดท้ายตลาดเล็ก
ครับ
นะถ้าเราถ้าเราทำเสร็จทำสินค้าเสร็จแล้วส่งกลับมาเมืองไทยมันก็ไม่เคยไม่เคยคุ้มค่าใช่ไหมฮะเพราะในประเทศเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะใน Southeast Asia เนี่ยประเทศต่างๆเหล่านี้ไม่มีวัตถุดิบนะฮะ ไม่มีวัตถุดิบฉะนั้นหลายหลายหลายอย่างต้องส่งจากเมืองไทยไป แล้วก็ทำเพรเซส่งกลับมาเมืองไทย ขาย หรือส่งออกจากเมืองไทย ข้อได้เปรียบของ เอ อี ซี ก็คือ บางประเทศเป็นประเทศด้อยพัฒนา
ครับ
ก็จะได้ภาษี
มีแรงจูงใจอยู่
เป็น benefit ทางภาษี
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่อย่างอื่นๆก็ไม่คงไม่มีอะไรมันมีแต่ความจุดเดียวคือเรื่องของค่าแรงถูก อย่างอื่นไม่อย่างอื่นไม่ถูกนะฮะ
ครับ
ค่าแรงเออค่าแรงถูกแต่ ที่ดินก็ไม่ถูกค่าใช้จ่ายต่างๆก็ไม่ถูกฉะนั้น benefit จริงๆต้องระวังต้องระมัดระวัง
ครับ
อย่าอย่าบุ่มบามไปเพราะมันอาจจะเสียหาย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไปลงทุนมากเกินไปหรือใจร้อนเกินไปนะผมคิดว่าเครือสหพัฒน์จะค่อยๆ
อืม
เดินหน้าไปแบบระมัดระวัง นะฮะ แต่ตอนนี้เราก็เน้นไปเรื่องของการหาเอาสินค้าเราไปขาย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ให้ความสำคัญไปในการเอาสินค้าของเราเนี่ยไปขายในต่างประเทศมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมีการตั้งเป้าหมายที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายมาก่อน
ค่ะ
ครับ
ทำไปทำไปเรื่อยๆแต่นี้ไม่ได้ละ
ยังไงคะ
อืม
นะตอนนี้ก็ต้องตั้งเป้าหมายตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่ที่ทำเรื่องธุรกิจทางด้านส่งออกโดยเฉพาะนะแล้วก็มีเป้าหมายนะฮะทั้งเครือคงมีทุกบริษัทนะที่ทำตรงนี้
เป้าหมาย ค่ะ
นะฮะแทบทุกบริษัท
ครับ
ก็หันมาสนใจเรื่องเรื่องส่งส่งออกเพราะว่าบริษัทที่สำเร็จมากๆในประเทศเนี่ยมักจะมองข้ามนะให้ความสำคัญกับต่างประเทศน้อย
ครับ ครับ
เครือสหพัฒน์ก็เป็นบริษัทและเครือกลุ่มหนึ่งที่สำเร็จในประเทศค่อนข้างสูง
ครับ
ค่ะ
ในการพัฒนาต่างประเทศค่อนข้างน้อย
ครับ
เราเราเรา
อืม
too busy ในการ <laughs> ทำธุรกิจในประเทศในประเทศ
อันนี้อาจจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของของบริษัทนะครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนได้ฮะจุดเปลี่ยนได้นะฮะก็เปลี่ยนความรู้สึกของเราว่าเออตอนนี้เราจะอยู่อยู่ในประเทศไม่ได้เออโตเออจะโตในประเทศอย่างเดียวเลยส่วนใหญ่นะ
ครับ เมื่อก่อนเราคิดจะโตยังไงในในประเทศ ครับ
ถึงแม้จะบอกว่าเออมันต้องส่งออกบ้างนะแต่ความตั้งอกตั้งใจมันน้อยไป
ค่ะ
คือส่งอยู่แต่ความตั้งใจแบบ
ความตั้งใจไม่พอ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ไม่ได้แล้ว
เพราะมันมีอย่างอื่นให้ทำอีกตั้งเยอะแยะนะนะยุ่งไปหมดทั้งวัน
โดเมติกยังมีโอกาสขยายเยอะ
นะเออเออโอกาสเยอะไม่ใช่โอกาสอย่างเดียวคือมันเราอ่ะเป็นผู้บริหารประเภท super super manage manager
ค่ะ
ครับซูเปอร์
คนหนึ่งทำไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องนะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราต้องมาต้อง handle ไอ้ธุรกิจในประเทศโอ้โหวุ่นวายมีนู่นมีนี่เราก็มักจะ concentrate เวลาของเราอยู่ตรงในประเทศ
ในประเทศ
ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้ละวันนี้ต้องวันนี้ต้องยังไงก็ต้องออกข้างนอกละ
แต่ในประเทศก็ยังไม่เต็มใช่ไหมยังขยายได้อีกใช่ไหมอีกหลาย
อะไรนะ ในประเทศมันก็บางบางบางธุรกิจเนี่ยมันก็ถือว่าอิ่มตัวก็มีนะฮะแต่บางธุรกิจก็ยังมีโอกาสขยายตัวได้นะครับ
ครับ ครับ
สินค้าบางตัวก็ยังโอ้ market share สูงแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตลาดมันก็เติบโตเริ่มเติบโตน้อย
อืม
ก็แสดงว่ามันเริ่มอิ่มตัวนะฮะอันนี้ก็มีแต่ก็ไม่ใช่ว่าอิ่มตัวแล้วแต่เราจะไม่ทำอะไรเราก็ออกสินค้าที่มันจะขยายตลาดได้ไปพร้อมกันก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ฉะนั้นทั้งหมดก็คืออยู่ที่ไอ เอ อี ซี มันเร่งเร้าให้เราต้องรีบทำ
ค่ะ เหมือนเป็นยากระตุ้น
แล้วอีก
<laughs> มันไม่ไม่ใช่มันเดี๋ยวตกรถไฟ
อยาก ตกลง
ค่ะ
นะกลัวตรงนี้
แล้วโครงสร้างภายใน เอ ซีเร่งเร้าในโครงสร้างภายในเราจัดกระบวนทัพขุนพลใหม่ไหมฮะ
นะ มีมีฮะมีมีเราก็มีจัดตั้งตั้งทีมขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราจะมีฝ่ายต่างประเทศแต่นี่ทำเป็นเอ่อเมื่อก่อนเอาคนนี้ไปต่างประเทศไปแล้วก็ทำมากทำทำน้อยไม่เคยดูว่าทำเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องมีเป้าหมาย
ครับ ครับ
ปีนี้ทำเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ครับ
ชัดเจนขึ้นมา
มีจ็อบชัด
ชัดเจนมีผู้บริหารจัดเป็น organization chart ของกลุ่มทีมนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการไปไปทำ
ค่ะ
exhibition ต่างๆในใน
ครับ
ในที่ต่างๆนะฮะมากขึ้นนะครับก็ที่ว่า
ค่ะ
สำหรับสหพัฒน์เองคงทำจริงจังมาก
ค่ะ
สำหรับในเครือก็ยังทำก็ทำจริงจังอยู่
ค่ะ
นะนะแล้วคงทำมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากวันจากปีนี้เป็นต้นไปจนถึงปีปีห้าแปดนะฮะ
ค่ะสัดส่วนจะเป็นยังไงคะ
ครับครับ
ถ้าเราไปรุกเรื่องของส่งออกมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะได้เห็นสหพัฒนวิบูลย์สัดส่วนในประเทศกับต่างประเทศส่งออกจะเป็นยังไงคะ
คือของเราต้องต้องบอกว่ายังไงในประเทศเราต้องมากกว่าอยู่นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
คือเราเราไม่ได้ทำทั้งตัวสหพัฒน์เองไม่ได้ไม่ได้ทำแค่ว่า ขายสินค้าของเราเองผมผมทำถึงขั้นว่าเราเป็น
ค่ะ
international business division
ครับ
ซึ่งจะช่วย คนอื่นนะบริษัทอื่นๆที่มีสินค้าต้องการส่งไปต่างประเทศมาหาเราเราช่วยจัดการส่งออกให้
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเหมือนกับเป็น trading company อันหนึ่งนะครับ
ครับมองพม่าอย่างไงฮะเพราะทุกฝ่ายตอนนี้เหมือนจะมุ่งตรงไปที่พม่า
ค่ะ
ผมว่าน่าห่วง
เอาแล้วครับทำไมฮะ
น่าห่วงเพราะว่าเมื่อเมื่อกับจีนสมัยก่อนไงฮะตอนตอนจีนเปิดประเทศใหม่ๆทุกคนวิ่งไปจีนหมดเลย
ครับ
แต่สิบจะสิบสิบรายเจ๊งเก้าราย
ครับ
จะอยู่เมืองจีน นะเพราะว่า มันเป็น
ทำไมมองไม่ไม่เป็นโอกาสเลยเพราะกำลังซื้ออะไรก็เยอะฮะหก
ที่ไหนจีนจีนใช่ไหม
ไม่ไม่พูดถึงพูดถึงในพม่า
ในพม่ากำลังซื้อก็ไม่ไม่ได้เยอะแต่เอง มันมันใช้ได้ฮะมันใช้ได้ถ้ากำลังซื้อเฉยๆนะ
ครับ
แต่ถ้าไปลงทุนไปทำอุตสาหกรรมที่นั่น
อ๋อตัวนี้ที่ห่วงใช่ไหม
ตรงนี้ห่วงตรงนี้ว่ามันอาจจะไม่ไม่ดีอย่างที่คิด อย่างพม่ายังไฟดับเดือนวันละสองครั้งอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแผนที่จะไปนิคมอุตสาหกรรมที่พม่าล่ะคะ ตอนนี้ต้องพักไว้ก่อนหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้พักไม่ได้พัก
ครับ
บอกน้องๆไม่บอกเนี่ยไม่ไม่ได้พักเราเราก็ยังทำ master plan เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
คำนวณนะ คืบหน้าตรงนี้คงอยู่ที่การตัดสินใจมากกว่าการคืบหน้าต่างๆเนี่ยเราคงจะมีความพร้อมนะฮะแต่เหลือเหลือแต่ตัดสินใจว่า เหลือตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปเท่านั้นเองนะ ปัจจัยและองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยมันมันพร้อมไหมไปแล้วมันจะ มันจะสำเร็จไหม
ครับ
ตรงนี้คือจุดตรงนี้เท่านั้นเองซึ่งอันนี้ผมก็บอกบอกว่าต้องถามกับ บริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้ง
อ๋อครับ
นะที่ไปทำโครงคนทำโครงการนี้ไม่ใช่ผมนะฮะผมรู้นิดเดียว
ครับ
นะครับ
แต่ก็ถือว่าก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันไม่ได้เป็นโอกาสทั้งหมดถ้าโดยรวมแล้ว
คืออย่างนี่ตัวอย่างเมื่อกี้จีนไงฮะ
ครับ
ตอนจีนเปิดประเทศทุกคนก็โอ้ทั้งทั่วโลกอะนะวิ่งไปจีนหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ถามว่ากี่สำเร็จอยู่กี่บริษัท น้อยมาก
ครับ
บริษัทที่อยู่ได้ถึงวันทุกวันนี้ตั้งแต่จีนเปิดประเทศอาจจะยี่สิบปีแล้วมั้งใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ที่อยู่ที่จริงทำสำเร็จจริงๆน้อยมาก ผมคิดว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เปิดแล้ว กลับมาแล้วก็เป็นธุรกิจ มั่นคงอยู่ทุกวันนี้นะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือว่า ถ้าเราเอาสินค้าไปขาย
ครับ
นะตอนนี้แปลกมากจีนกลับมาหาหาสินค้าเราหาสินค้าในไทย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะแปลกมากนิดหนึ่งผมไม่รู้เพราะอะไร คือคุณภาพของสินค้าในจีนก็อาจจะไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับของคนจีนซะเองก็มีนะฮะ
อาจจะใช้แบรนด์ของไทย
ใช้แบรนด์ไทยพอพอเป็นแบรนด์ไทยเขาก็เชื่อถือ
ครับ ครับเรื่องคุณภาพก็ดีกว่าเยอะ
นะ เเขาคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
ในความเชื่อ อย่างในเราไปพม่าเขมร ลาวนะ ถ้าเป็นสินค้าเวียดนามด้วยถ้าเป็นสินค้าไทย เรียกราคาได้
ค่ะ
นะบางทีคนเวียดนามยังฝากคนไทยมาซื้อแชมพูจากเมืองไทยไปเมืองนั้นบอกถ้าแชมพูผลิตในประเทศเขาเขาไม่ชอบถ้าต้องแชมพูฉีดผลิตในประเทศไทยถึงอยากใช้
อืม
ครับ
เพราะคุณภาพสูงกว่า
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
การออกไปรุกในเรื่องของ เอ อี ซี ต่างประเทศแบบเต็มสูบนะคะ จากนี้ไปเราจะได้เห็นการเติบโตของสหพัฒน์ที่วางเป้าหมายการเติบโตไว้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังเป็นตัวสหพัฒน์เองเนี่ยก็ยังเป็นสัดส่วนน้อยอยู่นะฮะอาจจะสักไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะที่ที่ที่เป็นเรื่องของส่งออกจริงๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า หลังจากที่เรา ทำอะไรแล้วเกิดความเข้าใจนะแล้วก็ลงตัวแล้วนะอันนี้อาจการเติบโตจะเร็ว
ค่ะ
แต่ปีนี้เป็นมันก็เป็นจุด start off เท่านั้นเองว่าเราจะต้องไปทำต่างประเทศละตอนนี้ทุกคนต้อง เรียนรู้อย่างรวดเร็วนะ พร้อมที่จะขยายตัว นะไปในต่างประเทศเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะในภูมิภาค เนี่ยก็สำคัญมากแต่เราเราคงไม่จำกัดเฉพาะอยู่ใน เอ อี ซี นะฮะ
ครับ
เราคงจะไปทั่วทั่วโลกเลยสหพัฒน์จะไปทั่วโลกเลย
ค่ะ
ครับ
นะอะไรที่เมืองไทยมีที่ต่างต่างชาติต้องการเราจะไปขายให้เขาได้
อืม
อืม
นะ
ก็ถือว่าจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สำคัญจริงๆนะครับ
จุดเปลี่ยนใจนะ
ค่ะ มาที่เรื่องอีกหนึ่งธุรกิจความคืบหน้าเรื่อง Convenience Store นะคะ ล่าสุดเองกับทาง partner Lawson นี่ไปถึงไหนแล้วคะ
อือฮึ
โอ้นี่ดีลสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
ดีลนี่ผมดีลนี่
จะเป็นจุดเปลี่ยนของสหพัฒน์เลยหรือเปล่าคะ
ของตัวสหพัฒน์เองคงไม่ใช่นะเพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจที่เราเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ อีกอีกธุรกิจเครือสหพัฒน์นี่มีธุรกิจเข้ามาเยอะมากและนี่เป็นหนึ่งในธุรกิจที่เราเข้ามา
ค่ะ
เกี่ยวข้องด้วยนะ
จำได้ไหมมีกี่ธุรกิจ
จำไม่ได้ไม่มีใครจำได้นะฮะ
อย่างลอสันเองจะมีความหมายยังไงกับสหพัฒน์บ้างคะ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ย เราไม่เคยคิดจะทำธุรกิจค้าปลีกเลย
ค่ะ
นะฮะคุณพ่อบอกว่า อย่าทำเลยธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเพราะเราเป็นเราเป็นซัพพลายเออร์เราไม่ควรทำค้าปลีก
อืม
ค้าปลีกต้องปล่อยให้ทางลูกค้าเราเป็นคนทำ
ค่ะ
แต่หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่ค้าปลีกต่างชาติเข้ามาเยอะๆๆๆๆแล้วเรื่องครอบครองตลาดค้าปลีกของเราเนี่ยไป
ครับ
สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะก็เลยคิดว่าผมผมเองก็คิดว่า เราคงปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ละเพราะงั้นเด็กเนี่ยคนไทยแย่เนี่ยคนไทยสูญพันธุ์นะฮะค้าปลีกไทยสูญพันธุ์
ครับ
ก็คิดว่าเราต้องเราต้องเราต้องมาทำค้าปลีกบ้าง
ครับ
นะฮะอย่างน้อยเราเรียนรู้ว่าค้าปลีกเขาทำกันยังไงต่างต่างชาติทำเขาทำกันยังไง นะฮะก็เลยเริ่มต้นมาทำร้อยแปดช็อป
ค่ะ
นะก็ด้วยความเหนื่อยยากนะไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายเลยนะทำค้าปลีกยากจริงๆ
ครับ
สิบสิบปีผมทำค้าปลีกมาร้อยแปดช็อปมาสิบปี
อืม
มาถึงวันนี้เราก็คิดว่ามีต่างชาติสนใจที่จะมาร่วมกับเรา
ค่ะ
เราก็คงจะเรียนรู้จากเขาเขาก็คงเรียนรู้จากเรา
ค่ะ
ครับ
มาทำค้าปลีกนะ ซึ่งก็คิดว่าตลาดค้าปลีกในเมืองไทยยังมีโอกาสโตได้
ค่ะ
ยังโตได้เพราะเมืองประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่ นะในต่างในญี่ปุ่นเองก็ ค่อนข้างจะอิ่มตัว
ครับ
นะฮะฉะนั้นเขาเมืองไทยก็เห็น potential จะเติบโตได้
เขาก็มองว่าเป็นโอกาสอยู่ยังมีโอกาสในเมืองไทยอยู่
ของเขาเป็นโอกาสเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสฉะนั้นเมื่อเมื่อการร่วมมือระหว่างสองฝ่ายเนี่ยก็จะทำให้ โอกาสสำเร็จก็จะมีสูงสูงกว่าที่เราทำของเราคนเดียวนะ
ค่ะ
ครับได้ถามเขาไหมทำไมคิดถึงเราตอน
นะครับ
ทำไมถึงเลือกละเลือกเรา
จับมือเลย
อืมก็ก็ที่บอกว่าเราเนี่ยทำจากจากไม่รู้ทำจนรู้เมื่อก่อนเราเป็น partner ของ Family Mart มาก่อน
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะผมเป็น partner มาก่อนแล้วก็โอ้โหล้มลุกคลุกคลาน
อืม
นะจนกระทั่งในที่สุด Family Mart ก็ขายให้กับเครือเซ็นทรัลไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ต้องถามว่าผมได้ประสบการณ์จากตรงนั้นมาได้เยอะแยะเลยจากการที่เราเป็นทำค้าปลีก
สิบกว่าปี
สิบเกินสิบปีนะเกินสิบปี
ครับ
ฉะนั้นเขาเห็นเราว่าเรามีประสบการณ์ นะเราแล้วเราเขาเขาเป็นกับเอ่อ อะไรอะไรนะ turnkey เลยอะพูดง่ายๆถ้าถ้ามาอยู่กับเรา
ครับครับ
turnkey เลยนะมาปั๊บเปิดได้ทันทีนะทีเดียวปุ๊บสามร้อยล้านเลย
หมดเออ พร้อมสตาร์ทอยู่แล้ว
เออความสามร้อยสาขาทันที
ครับ
ค่ะ
สมมติอย่างนี้นะไปหาใครล่ะที่ที่จะมีสามร้อยสาขา ใช่ไหมให้เขาทันทีใช่ไหมฮะก็คิดว่าเขาคงจะสนใจเราในประเด็นพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้มองจุดแข็งของเราคืออะไรฮะ
ของเราคือ
ตัวร้อยแปดช็อป
ร้อยแปดช็อปหรือลอสันร้อยแปด
รวมมาไม่ก่อนที่ลอสันจะเข้ามาเนี่ย
อืมอ๋อ ตัวร้อยแปดช็อปใช่ไหมร้อยแปดช็อปเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มีมีนโยบายว่าทำเล็กๆนะไม่ไปชนกับเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ อืมครับ
เขาอยู่ตรงนี้เราก็หนีไปตรงนั้นนะ
อืม
เขาอยู่ในถนนใหญ่เราอยู่ถนนซอย
ทำไมทำไมไม่คิดชนเลยล่ะ
เราเราต้องคิดว่าเราต้องเตรียมเตรียมตัวเราต้องเตรียมตัวไม่อยากไปชนเขา
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้พอเรามีลอสันแล้วเราพร้อมที่จะท้าชนหรือเปล่าคะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนยุทธศาสตร์ไหมครับ
ก็อาจจะอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแต่ก็ก็ขึ้นอยู่กับทาง
ครับ
partner เราเขาจะเขาจะวาง ยุทธศาสตร์ยังไงนะครับ
ครับ
เขาอาจจะบอกว่าไม่เอาอะเหมือนเดิมเหมือนร้อยแปดสิบก็เหมือนเดิมก็ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ยังหนีเหมือนเดิม
อันนี้เหมือนเดิมก็ได้
แต่แนวโน้มไม่น่าจะใช่
ใช่ไหม <laughs> นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นธุรกิจที่ยากจริงๆนะ
ครับ
ถึงแม้ฝรั่งมาทำเมืองไทยเนี่ยต่างชาติมาทำเมืองไทยก็ไม่ได้หวังว่าสำเร็จทุกๆรายนะ
ครับ
มีปัญหาเยอะเลยนะ คนคนไม่อยู่ในวงการจะไม่รู้เลยว่า
ค่ะ
ระบบการบริหารงาน ของไอ้ retail business เนี่ยมันยากมาก
อืม
ดูดูง่ายๆแต่จริงๆในที่ในลึกๆจริงๆยากมาก
ครับ
ทำให้ทำให้สำเร็จนี่ยากมากนะ
อืมถือว่าการแข่งขันรุนแรงไหมในธุรกิจนี้
อ๋อ
Red Ocean
มัน ก็ต้องเรียกว่าเรดก็ได้นะเพราะว่าเพราะว่าเรามียักษ์ใหญ่อยู่อะนะ
ค่ะ
นะ
ที่ครองตลาดอยู่
ของตลาดอยู่อะยักษ์ใหญ่ฉะนั้นมันก็ แดงแจ๋นะฮะ มาสุดที่แดงแจ๋นะแต่ว่ายังมี potential ยังมีโอกาส
ครับอ๋อครับ
ถ้าเขาไม่มีโอกาสเขาก็ไม่มา
ค่ะ
นะฮะ
อืมอืมเป้าหมายการจับมือครั้งนี้จะนำไปสู่อะไรฮะที่เราคิดไว้ข้างหน้า
ก็คง ก็คงเป็นเรื่องของจำนวนจำนวนร้านนะแต่แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ทราบว่าจำนวนร้านเนี่ยจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าจำนวนร้านเท่าไหร่นะฮะ
ครับ ครับ
นะก็ คงทำไปคิดไป
อืม
นะมากกว่านะแล้วก็มันก็เป็นอันหนึ่งที่ เครือสหพัฒน์เนี่ยมองว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ได้
ค่ะ
ธุรกิจหนึ่ง
อืม
นะฮะเพราะว่าอาจจะมียอดขาย เพราะเราทำธุรกิจที่ไม่ใช่ retail business มานาน
ค่ะ
เราก็เป็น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 เจ้านะใน ในเรื่องนี้แต่วันนี้เราจะเราหันมาทำในธุรกิจอีกอันหนึ่งที่เป็น ไประดับหนึ่งคือระดับ retail
ครับ
นะครับก็คิดว่า เป็นความท้าทายใหม่ของเราดีกว่านะฮะนะเราทดลองทำดูนะครับ
ครับ อืมแต่ว่าสิบกว่าปีถือว่าไม่ไม่ทดลองแล้วฮะมีประสบการณ์แล้ว
เรามีค่ะ
<laughs> เคยล้มลุกคลุกคลานไปสิบกว่าปี <laughs> คลุกฝุ่นตัวมอมแมม
<laughs> ได้บทเรียนได้บทเรียนเยอะ
ตัวมอมแมม
เป้าหมาย Market Share ล่ะคะคุณบุญชัยคะหลังจากที่ลอสันเข้ามาเราในเรื่อง Market Share เราจะเห็นการเติบโตของหนึ่งร้อยแปด Shop กับลอสันรวมกัน Market Share จะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าจะสามารถแย่งชิงผู้ที่มี Market Share มากกว่าเราได้หรือเปล่า
เป็นเจ้าตลาดอยู่
คือคือการเติบโตก็คงต้องแย่ง market share
อืม
นะถ้าเติบโตบอกเอาไม่ market share ทำเดิมเพราะไม่มีทางยังไงต้องคิดโตจะโตเท่าไหร่
ค่ะ อืม
จะโอกาสจะทำได้ขนาดไหนก็เป็นเรื่องที่ต้องดูกันในอนาคตนะฮะ
ครับก็ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ฮะไม่ควรจะบอกด้วย
ครับ ครับ
ผมไม่อยากโดนโดนเขาบ้อมเอา
ครับ
นะเราสันก็คงไม่อยากให้ผมบอกนะฮะนะครับ
ครับ แล้วในปีตั้งแต่ปีห้าหกนี้ยังมีแผนธุรกิจมีธุรกิจอะไรที่คิดว่ายังไม่เคยทำและจะทำอีกไหม
นึกไม่ออกฮะ
ครับ
พูดไปเยอะแล้วหมด
ครับ
นะ
ครับ
นะนึกไม่ออกจริงๆตอนนี้มันมัน สหพัฒน์เนี่ย เห็นอะไรมาเครือสหพัฒน์เนี่ยเห็นอะไรมาทำหมดอะ
ครับ
จนผมบางทีจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรไปบ้างนะ
ครับ
แล้วไม่ใช่เราทำคนเดียวนะครับมีคนอื่นทำหลายคนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าครบถ้วนจริงๆนะคะสำหรับการพูดคุยกับคุณบุญชัยโชควัฒนาประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนเราได้เห็นมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะรวมไปถึงการฉายภาพยุทธศาสตร์การเติบโตในเครือสหพัฒน์นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณบุญชัยนะคะ ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ Business Talk วันนี้ค่ะกลับมาติดตาม Business Talk ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะครั้งนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ